นี่ไม่เห็นรถเหรอ
พ่อหนุ่ม ชนคนแล้วยังทำโดยแล้ว
ไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ต้องแล้ว ฉันไปเอง
แจ้งตำรวจไหม
โอ้ยยุ่งยากเปล่าๆนะ โอ้ยลูกจ้างอย่างเราก็ไม่ต้องทำงานพอดี โอ้ยเสียเวลาคุณด้วย
ไม่แจ้งความใช่ไหม
โอ้ยยุ่งยากเปล่าๆนะพ่อหนุ่ม โอ้ยตอนนี้นี่พ่อหนุ่มหาหมอนะต้องใช้เงินนะ
หาหมอเรื่องของคุณหรือไม่ก็ไปแจ้งความสิ
ใช้ได้แล้วชนคนแล้วไปเด้อๆเนี่ย น่าจะมีค่าทำขวัญบ้างสิ โอ้ย นั่นสิ นิดหน่อยก็ยังดีนะถือเป็นค่ายา
เงินผมมีนะแต่ไม่ให้คุณคุณเจตนากันโชคนะ
พ่อหนุ่มพูดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ผมพูดตัวนี้
เดี๋ยวแบบนี้ไม่ถูกนะ
เฮ้ย
โอ้ย ใหญ่โตนักเหรอจะแจ้งตำรวจจับแกนะ
ก็ตามสะดวกสิแจ้งเลย
เดี๋ยว แจ้งตำรวจนะคอยดูสิ อย่าหนีนะอย่าหนีอย่าเพิ่งไป
ช่างเถอะนะช่างเถอะหาเรื่องหาราวนี่นะ อ่ะเอาไปหาหมอซะ
แม่มันหาเงินใช้ให้มันทำไม
ถือว่าให้ทานกันแล้วกัน
ฮะ